สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่สิริรถมือ2นะครับหรือเรียกชื่อนึงคือเก่าคุณใหม่เรากับรถมือ2บางกะปินะครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้านิสสันนาวาร่า ดีเซลเกียร์ธรรมดาเปิดแคปได้ตัวนี้ปี 12.13 นะ สีดำรถมือเดียวป้ายแดง ประวัติสวยมากนะลูกค้าเล่มขาวสะอาดเลยหน้า 18 ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ย้ายเข้าชื่อบุคคลเท่านั้นเองนะแล้วก็ ย้ายเข้ามาในกรุงเทพนะรถคันนี้ย้ายเข้ากรุงเทพเรียบร้อยเลยนะลูกค้า สวยๆเลยรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้ สติกเกอร์เพจสติกเกอร์ตรงซุ้มล้อยังอยู่นะ เงาฉ่ำนะครับ กระจังหน้าเก็บสีให้นะฝาโปร่งหลังคาเก็บให้แล้วเรียบร้อยนะ สีฉ่ำๆเลยครับ นี่ชุดโครเมียมรอบคันนะ ชมภายในครับ นี่สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะเงาแวบเลย บางนะ ยางปี 21คัสซีสวย เบาะหนังเย็บให้ใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวขอปรับภาพก่อนนะครับ นี่ แผงประตูก่อนเลย แผงประตู ตรงนี้มีนิดหน่อยนะ ไม่มีริ้วรอยเลย มีตรงนี้นิดหน่อย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะ มาดูพวงมาลัยพวงมาลัยสวยครับ ตรงนี้ลอกผมติดสติกเกอร์ให้สวยขึ้นนะ นี่ เบาะหนังเย็บให้ใหม่นะครับ ผ้าหลังเบาะหลัง firm ไม่มีขาดไม่มีล้มไม่มีทรุด นี่ ชมเม็ดอาร์ต กลมดิก กลมดิกเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ กลมดิก รถมือเดียวป้ายแดงลูกค้า ไม่ต้องห่วงเลย ไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยหลังคา สีเต็ม มีกล้องติดรถยนต์ที่มากับ ตัว ไอ้นี่มาแล้วนะนี่ พอสตาร์ทปุ๊บ นี่ก็จะเป็นกล้อง กล้องวิดีโอ มากันรถเลย วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ หนังตรงนี้ไม่หลุดไม่หลุด ไม่มีหลุด เบาะหนัง สวยเพดาน ไม่มียันนะ <laughs> ไม่มียันไม่มียันถุงเดิมโรงงานมันเลย ถุงเดิมโรงงานเลยลูกค้า นี่ถุงเดิมโรงงานทั้งสองฝั่งเลย รถมือเดียวป้ายแดง พาชมอีกฝั่งหนึ่งครับ ใหม่มากนี้ใหม่มาก ได้ชุดโครเมียม นี่ชุดโครเมียมทั้งไฟหน้าทั้งไฟท้ายนะได้บันไดข้างแต่ไม่ตรงรุ่นไม่ตรงรุ่นแต่เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมบางเดิมทุกจุดครับ ยางปี21บอกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวขอให้ดูอีกทีนะยางปี21คัสซีสวย คัสซีสวยยางอะไหล่มีครบนะครับ ผมลืมให้ดูท้าย นี่ ตะเข็บ เม็ดยังคมยังอยู่นะครับ นี่ตะเข็บยังอยู่ เดิม เดิม เนี่ยดูฝั่งนี้ก็ได้อะเดิมว่ามันอาจจะมีรอยกระทงกระแทกเนาะธรรมดา แม็กไลเนอร์ไม่ใช่ตรงรุ่นมันแต่ยังสวยอยู่ นะครับ นิสสันนาวาร่าเปิดแคปได้เครื่องดีเซล ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ แผงประตูใช้ได้ อันนี้ปู้มีริ้วรอยแค่ตรงนี้ คอนโซลมีริ้วรอยแค่นี้ครับ ที่เหลือสวย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องเดี๋ยวผมบอกให้ดูว่าผมทำอะไรไปบ้างอุ้ย มียันด้วย <laughs> นี่อยู่ข้างในอะไม่เป็นไรครับติดกับตัวรถไป เครื่องมือยางอะไรเอ้ยเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบนะ ถ่ายให้ดูหมดทุกซอกทุกมุมนะครับลูกค้า เม็ดอาร์กลมดิกนะ กลมดิกขออนุญาตใส่ก่อนครับ กลมดิกนะครับ โอเคขอใส่สักครู่ครับ อันนี้สวยใช้ได้ พาชมเครื่อง เป็น SE ตัวเตี้ย มีจมูกอ๋อนี่ลืมบอกเลยมีจมูกด้วย หล่อมากคันนี้ ชมห้องเครื่องกัน ตัวนี้เป็น Nissan navara SE นะเกียร์6 สปีด ปี 12.13 ห้องเครื่องเอี่ยมๆเลย ถังพักน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ฝานี่เบิกให้ใหม่แล้วเรียบร้อยแบตเตอรี่12 เดือน 367 นะน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่เลเบลนะครับ2ตำแหน่ง น็อตไม่มีขยับน็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คนะครับ1 2 3ครบทุกจุด นี่ตัวนี้เป็นลูกยางจากข้างบนนี้ ตัวนี้ธรรมดามันจะสึก ไม่มีขยับไม่มีขยับนะครับ น็อตฝาโปร่งไม่มีร่องรอยการถอด มาเดิม ท่อยางตรงนี้นะครับท่อเวกัมมันจะมีประมาณ7เส้นนะ7เส้น เปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลยมีไดชาร์จด้วยนะ เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับ7เส้นมันมีอ้อมมาถึงตรงนี้ เปลี่ยนให้หมดนะครับทุกเส้นเลยนะครับท่อเวกัม แล้วก็เลเบลนะนี่กลมกลมนะครับกลมกลม แอร์ กลม ฟังเสียงเครื่องครับคันนี้เลขไมล์200,000 201,000 202,000จำไม่ได้ละ200,000 กว่า รอโหลดสักครู่ครับ201,000 212,000มองอะไรจะได้นี่กล้อง ใช้ได้นะสวยเลย มองก็เห็นกล้องหลังเลยเห็นกล้องหน้าเลยนี่ ฟังเสียงเครื่องครับ เปิดให้ดู รถผมเนี่ยขับมาถ่ายวิดีโอนะลูกค้าผมขับมาแน่นอนว่าเครื่องร้อนอยู่แล้วนะครับเนี่ย อายไม่พ่นนะ เนี่ยรอยเม็ดรอย แต้มอะไรยังอยู่ครบเลย แต้มเติมไหมยังอยู่ครบเลย แต้มเติม นี่แต้มยังอยู่เลยลูกค้า ฟังเสียงเครื่องครับ เดินเรียบนะนิ่งเลย โอเค มาคราวนี้ขอเปิดราคานะครับ กับนิสสันนาวาร่าตัว SE เป็นตัวเตี้ยนะข้อเสียมันนิดหน่อยเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่คันนี้ข้อดีคือลูกค้าได้ไปเนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงผมทำเรื่องย้ายเข้ากรุงเทพแล้วใครสนใจให้รีบมาก่อนนะครับก่อนที่ผมจะย้ายเข้าชื่อในนามชื่อทีมงานผมนะครับเพราะว่าเอกสารมีไม่เพียงพอนะเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าใครสนใจให้มาก่อนให้รีบมาก่อนนะครับในราคา 169,000 บาทราคามาต่อรองได้หน้างานนะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงหน้า18มีแค่ย้ายเข้ากรุงเทพแล้วก็ ย้ายเข้าในนามชื่อบุคคลเท่านั้นเองนะลูกค้าเล่มขาวสะอาดมากคันนี้รถสวยด้วยนะ กับนิสสันนาวาร่าปี 12.13 ตัว SE มาดูรถได้ที่บางกะปิหรือโทรมาได้ที่ 0821257752 หรือแอดไลน์มาที่ 0821257752 ผมอาร์ตยินดีให้สอบถามนะครับ มีรูปท้ายคลิปนะครับขอบคุณมากครับ